สวดๆครับขอบคุณเสียงปรบมือครับ
ซึ่งขบวนแรกนะคะผู้ถือป้ายงานประเพณีไหลเรือไฟอำเภอเต่างอย นายอนุพลตะวันน้องเปิ้ลนะคะ แผ่นป้ายที่สอง พระธาตุเต่างอยคู่บ้านพญาเต่างอยคู่เมือง โรงงาน นายนิติภูมิพุทธสอนนะคะหรือน้องผาก็เป็นป้ายคำขวัญ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับขบวนเรือไฟจากองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทวายนะคะ ซึ่งผู้ถือป้ายในวันนี้นะคะก็คือนายจิรายุทธอุ่นเมือง กับนางสาวปวีนุชอุ่นเมืองนะคะ อันนี้เป็นทวายนะคะ เป็นคุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดงหลวงนะคะ ก็คือคุณครูขวัญ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบหนึงค่ะ สวยงามมากนะคะต้องอาศัยการฝึกซ้อมเป็นอย่างดีนะคะคณะครูผู้ฝึก ก็คือมีคุณครูปิยรัตน์พิชัยคำคุณครูนุชพิริยาพิชัยคำคุณครูอรวดีหาทวายกลางคุณครูยงยุทธอัครจันทร์คุณครูนิรมนศรีชัย คุณครูวันเพ็ญบุตรราคุณครูนัทรินีพงดี คุณครูวิลาสินีวิหิลารัตน์นะคะ ซึ่งอำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการอ้อยคำปัญโยนะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับการแต่งกายนะคะ เป็นใส่ผ้าถุงห่มสบายนะคะ เพื่อให้ นะคะแล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการอ้อยคำปัญโยนะคะ ผู้อำนวยการแสดงในครั้งนี้นะคะ โรงเรียนที่อยู่ในเขตบริการของตำบลบึงทวายนะคะ มีอยู่2โรงเรียนนะคะ ก็คือโรงเรียนบ้านหนองทวายและโรงเรียนบ้านดงหลวงนะคะ ซึ่งทั้งสองโรงเรียนนะคะ ก็พร้อมใจร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวเต่างอยของเรานะคะ และปีนี้นะคะ โรงเรียนบ้านหนองทวายก็เข้าร่วมในขบวนฟ้อนรำมีจำนวนนางรำทั้งหมด 30 คนนะคะ แล้วก็ส่วนโรงเรียนบ้านดงหลวงนะคะ ก็จะร่วมอยู่ใน
ตัวเฮรา และเป็นสัตว์ที่มีเรื่องราวเกี่ยวเนื่องในทางพระพุทธศาสนา ตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ บนเรือเป็นที่ประดิษฐานตราพระปรมาภิไธยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร รัชกาลที่ 10 ซึ่งย่อมาจากวชิราลงกรณ ปรมราชาธิราช อักษรพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สีตัวอักษรรอเรือ สีฟ้า วันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ด้านข้างมีพญานาคสองตน ซึ่งสื่อให้เห็นว่าสมมติเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งเรือลำนี้ยังสอดคล้องไปด้วยคติธรรมในทางพระพุทธศาสนา กล่าวคือ ตัวเหราหมายถึงอุปาทานความยึดติด ความลุ่มหลง พญานาคหมายถึงความมีชีวิต ร่างกายและจิตใจของเรา ถ้าอุปาทานความลุ่มหลงมาจับเราไว้ เราก็จะรู้สึกเจ็บปวดไปไหนไม่ได้ เพราะเรายังยึดติดอยู่ ดังนั้นหากเราไม่อยากเจ็บปวดก็ต้องปล่อยวางจากสิ่งยึดต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นเรือพญานาคีดิลกรัตน์นะคะ จากตำบลบึงทวายนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเรือพญานาคีดิลกรัตน์ด้วยนะคะสวยงามมากทีเดียวค่ะ
ตามมาติดๆนะคะ ตามมาด้วยขบวนวิถีชีวิตนะคะ ซึ่งผู้ถือป้าย ซึ่งขบวนของตำบลทวายนะคะก็ประกอบได้ด้วยการ อันนี้เขาเรียกว่า หมอลงฤดูกาล เห็นมาไกลๆนะคะ ก็จะเป็นขบวนหมอเหยานะคะผีหมอนะคะ เป็นผีหมอนะคะ ซึ่ง ผู้คนส่วนใหญ่ชาวบ้านในตำบลทวายนะคะ ก็จะเป็นผู้ไทยนะคะ ซึ่งผู้ไทยก็จะเชื่อนะคะในเรื่องของหมอเหยาหมอผีนะคะ ซึ่งในอดีตการเราอาจจะไม่มีโรงหมอไม่มีโรงพยาบาลนะคะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็จะมีหมอเหยาในหมู่บ้านนะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจนะคะ
เหมือนเป็นกุศโลบายในการรักษาผู้ป่วยซึ่งเมื่อผู้ป่วยนั้นนะคะ ป่วยแล้วก็จะมีจิตใจที่ห่อเหี่ยว
ใช่ค่ะ
ก็เอาเสียงพิณเสียงแคนนั่นแหละค่ะไปฟัง บางคนกระโดดขึ้นมาฟ้อนอะไรแบบนั้นก็เลยที่จริงมันการป่วยมันอยู่ที่ใจนะคะคุณครูคะ
ค่ะ
ใจเราดีร่างกายเราก็ดีตามอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง
อันนี้เป็นการแสดงที่
อ่า
ให้เห็นเป็นรูปธรรมนะคะ ขอเสียงดังๆให้กับหมอเหยาจากตำบลบึงทวายค่ะ เอาไมค์ไหมคะ
ขอบคุณอีพออีแม่เด้อที่มาแสดงให้เบิ่งเนอเป็นประเพณีเป็นความเช ดั้งเดิมของคนอีสานที่ยังมีอยู่
นะครับเจ้าหน้าที่ของอสมท107เมกะเฮิรตซ์ขับเคลื่อนมหาชนนะครับ
ขอให้อายุสุขภาพแข็งแรงเนาะ ร่วมกันอยู่หันเท่าใดเอาร่วมเอาลูก สุขภาพแข็งแรงได้อีพออีแม่เอ้ย
ไปค่ะ ต่อไปขอเชิญท่านรับชมผีหมอนะคะ ค่ะ พี่หมอนะคะ พี่หมอก็จะมีโบ แม่ครูแม่คายนะก็คือเอาหมอมา หมอ เป็นพี่เลอเนาะเจอ ส่งผีเพื่อจะได้กรรมของแผ่นดิน บอก เป็นผู้แข่ง ค่ะ นี่ ประเพณีผีหมอนะคะ
จะพาเงินรถไฟไล่ไปไล่ไป ถึงพี่จะเป็นคนปัญญาภาษาไทยบางกอกพี่จะประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง
เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ
ไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ให้สมองสิพาไปเที่ยวห้องน้องคนเดียวคนเดียวเท่านั้นนะใจพี่นั่นละนานั่นละนาหนานวลนี่นา ละนาหนานวลนี่นาพี่ขอสัญญาฮักพี่แค่พี่ขอสัญญาฮักพี่แค่ เงินมีสิทธิ์ไหมคะ
โอ้ย
อพมมีสิทธิ์ไหมคะ
เสียวทั้งอำเภอเลยนะคะ
อพมมีสิทธิ์ไหมคะ เงินเดือนจะขึ้นไหมคะ เงินเดือนจะขึ้นไหมคะ ปริญญาบ่มี
เอา
ปริญญาบ่มี แต่มีหีนะคะ
เอา
แต่มีหีนะคะ
จากสภาวัฒนธรรมของจังหวัดสกลนครนะคะ
แต่ว่าเพลงเมื่อกี้เนี่ยเซ็นเซอร์เด้อ ไม่ต้องบอกก็ได้
เพลง ถ้าร้องเมื่อไหร่ก็
เขายังมีประเด็น
มาหาพ่อแม่บีบคอพ่อแม่บีบคอพ่อเอาหัวเงินหัวเงินหัวเงิน
นี่เป็นการแสดงนะคะไม่ได้ติดยาบ้าจริงๆนะคะผู้แสดงก็
เอาบีบคอ
เป็นคนดีๆนี่แหละค่ะไม่ได้เป็นขี้ยาที่ไหนนะคะแต่ว่าอาจจะตีบทแตกสักหน่อยนะคะ
พ่อไม่มีมีไหมมีไหมเอาให้ตังค์เอาตังค์ให้ลูกเอาตังค์ให้ลูกเร็วเร็ว ได้มาแล้วผู้เสพยาบ้าได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วหาผู้ค้าผู้ค้าอยู่ไหนเสียมีเสียมีสุญญาสุญญาเอาแกะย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 า ขอด้วยเจ้าขอทานเลย แกะยาแกะยาเอาส่งยาส่งยาให้ส่งเงินมากลับมาได้แล้วได้แล้วมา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 เอาได้ยามาแล้วครับตอนนี้ก็มาหาเพื่อนเจ ตายแล้วกินยานะครับกินยากินยานะครับ เกิดอาการชักยาเกิดอาการชักยายากันพนันโวยวายโวยวายเอาเอาโวยวายตำรวจตำรวจ ตำรวจตำรวจอยู่ไหนอยู่ไหนจับผมจับได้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 พังจับได้พังมาอยู่มาอยู่หมอหมอครับหมอ หมอหมอหมอ หมอฉีดยาหมอเร็วๆไปฉีดยาคนขับเร็ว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 คุณหมอเร็ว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 ฉีดไปที
เข็มฉีดยา
ครั้งที่สองฉีดครับฉีดครับฉีดคนขับครับคนขับระวังระวังเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บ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  พอแล้วเข็มที่สองเข็มที่สองเอาเร็ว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 เอาหายแล้วหายแล้วหายแล้วอย่ากำหามอย่ากำหามอย่ากำหามพอแล้วพอแล้วเอาหายหายหายจะไปไปไปหายแล้วหายแล้ว หายแล้วผู้ค้าจ้าผู้ค้ายังจับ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  ผู้ค้าติดคุกนะครับติดคุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วคณะกรรมการสวัสดีครับผม
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมจากตำบลบึงทวายนะคะซึ่งเป็นการแสดงที่เยี่ยมยอดมากนะคะสมควรได้รับออสการ์อวอร์ดนะคะงานนี้นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทวายนะคะนางสาวมาลีวันคุดแสงนะคะแล้วก็กำนันสำลีดากาวงรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันและชาวบ้านในตำบลบึงทวายทุกคนนะคะถือเป็นขบวนแรกของงานประเพณีไหลเรือไฟที่ใหญ่มากๆนะคะ ที่เห็นเป็นการแสดงนะคะไม่ได้เมาจริงนะคะ ล้วงไหเหรอคะ
ไปเสมานาหาร แหล่งเชี่ยวชาญด้านไม้กวาด อุทยานแห่งชาติภูผายน ถิ่นรวมคนเสรีไทย ไหล